สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูจิ๋ม วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันหน่วยบ้านเรือนเคียงกันนะคะ เรื่องชื่อเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนบ้าน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูมีเพลงให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเด็กๆและผู้ปกครองไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
หลังจากที่เด็กๆไปฟังเพลงกันมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูความหมายคำว่าเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านคือ บุคคลหรือคนในครอบครัวอื่นที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกัน มีความสนิทสนมใกล้ชิดกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน มีความซื่อสัตย์ มีความเกรงใจ มีความสามัคคี และก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อันนี้คือความหมายของเพื่อนบ้านนะคะ ต่อไปเราจะไปรู้จักชื่อของเพื่อนบ้านนะคะ ว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไงนะคะ ไปกันค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังความหมายของคำว่าเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ทีนี้เรามารู้ทำความรู้จักชื่อของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนที่อยู่ข้างๆบ้านเรา ใกล้ๆบ้านเรา เขาชื่ออะไรกันบ้าง ไม่ใช่เราไม่รู้จักชื่อใครเลย เธอชื่ออะไร เธอชื่อ A ชื่อ B ชื่อกอไก่ ชื่อขอไข่ ก็แล้วแต่เธอ ฉันไม่อยากรู้จักเธอ ก็ไม่ได้นะคะ เราต้องรู้จักเพื่อนบ้านของเราว่าเขาชื่ออะไรบ้างนะคะ เขาอาจจะชื่อนะ A นะ B นะ C ลุง ขอไข่ลุง ฮอนกฮูก ลุงรอเรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เราก็ต้องรู้จักชื่อของเพื่อนบ้านบ้างนะคะ บ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรา เราก็ต้องรู้จักชื่อเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ฉันไม่อยากพูดกับใครเลย ไม่รู้จักใครทั้งนั้นนะคะ เพื่อนบ้านเราอาจจะเป็นรุ่นพี่เรา อาจจะเป็นรุ่นน้องเรา หรือว่ารุ่นรุ่นเดียวกับเรานะคะ อาจจะอยู่ชั้นเดียวกับเรา เพื่อนอาจจะชื่อไข่มุก หรือว่าชื่อทุเรียน ชื่อมังคุด ชื่อแอปเปิลกีวี อะไรก็เราก็ต้องรู้จักเพื่อนบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะเรารู้จักคุณน้า คุณน้าอาจจะเป็นคุณน้ามีนา คุณอาเมษา คุณป้าพฤษภาอะไรก็เราก็ต้องรู้จักชื่อของเพื่อนบ้านบ้างนะคะ ทีนี้วันนี้รู้จักความหมายของเพื่อนบ้านไปแล้ว แล้วก็ชื่อของเพื่อนบ้าน เด็กๆก็ไปลองสำรวจดูว่าชื่อของเพื่อนบ้านของเราที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรา มีชื่ออะไรบ้างนะคะ อ่า ก็ไปสำรวจมานะคะ หรือว่าจะตอบคุณครูมาตอนนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปคุณครูมีการบ้านให้เด็กๆได้ทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันเลยค่ะ ไปค่ะ เรามาดูการบ้านกันนะคะ การบ้านให้เด็กๆวาดภาพเพื่อนบ้าน และเขียนชื่อเพื่อนบ้านมา สามคน นะคะ เพื่อนบ้านของเรา อาจจะเป็นผู้ชาย เพื่อนบ้านของเราอาจจะเป็นผู้หญิง เพื่อนบ้านของเราอาจจะเป็นเด็ก เพื่อนบ้านของเราอาจจะเป็นเพื่อนเรา ก็ได้นะคะสามคน แล้วก็เขียนชื่อมาสามคนเหมือนกัน อาจจะเขียนชื่อไว้ข้างบน หรือว่าเอาไว้ข้างล่าง หรือไว้ข้างๆก็ได้นะคะ ไม่ว่าอะไรนะคะสำหรับวันนี้ เราเรียนรู้กันเรื่องอะไรนะคะ เก่งมากค่ะ เรียนรู้กันเรื่องเพื่อนบ้าน ความหมายของเพื่อนบ้าน และ อะไรนะคะ และชื่อของเพื่อนบ้านนะคะ เก่งมากเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็ใส่แมสอยู่ในบ้านล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย